สาธุขอไม่ให้เจอปิง200กว่าด้วยเถิด
ปี200
โอ้ชะตาชีวิตปิง 200กว่าจริงๆเลยนี่
<chuckles> แล้วด่านนี้แม่งเล่นอย่างยากเลย
พี่ยังไม่เคยเล่นด่านนี้เลย
เหี้ย เสียงหลง
อุ้ยศัตรูอาร์ม โอ้ย first blood ว่ะ
โอ้ยยิงไม่
เอ อ triple kill triple kill
คิว confirm นะเนี่ย
เอาระเบิดเข้าไป อ้าว ไม่เป็นไรพี่จะหมอบ นิ่งๆเลยพี่อย่าบอกเลยจังหวะเนี้ย
เฮ้ยมันไปละ
ตะกี้พี่ติดตัน
โอ้เชี่ย ช่วยยิงมันไม่ตายเฉยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฟียว เงียบ
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เห็นนี่เพิ่งพี่เพิ่งเล่นด่านนี้ครั้งแรกอะก็ด่านสั้นทุกด่านนะเอาจริงๆพี่รู้สึกนะ <laughs> ด่านมันสั้นทุกด่านแหละแต่พี่ยิงไม่สู้เนี่ย ให้ตายเหอะมันปิง200เฮ้ยไม่ใช่มันปิง20คือถ้าแบบ
เออเพราะถ้าอ้างถ้าบอกว่ามัน ping 200ปุ๊บดูเราดูกากเลย
<laughs> เราดูกากอะไรมันปิง20
เว้ยแม่งติด reload อ่ะ
อ๋อ เล่นแคมป์
จริงมันพี่ออกไปมันไม่มีทางสู้เลย
โอ้ยฝั่งข้างบนเพิ่งรู้ว่าบนบ้านอยู่ได้คิดว่ามีแค่พื้นดิน เติมกระสุนได้นะเผื่อต้องการ ปาระเบิดไป เฮ้ย
แล้วเกมแม่งหรอกเกมบอกเกมไม่รองรับภาษาไทยนะแต่ว่าตัว
มีคนตายด้วย
R reload แม่งบอกว่าพอพานกด reload
ไม่มันแค่นี้เฉย ไอ้ มาพี่ดีกว่า
พี่อยู่ไหนอ๋อ
นี่
โอ้แล้วผมกลับมาหาพี่ผมตาย เสียเวลาใช่ไหมอุตส่าห์รออยู่ตรงนั้น สรุปพี่จะพาเอ้ยมีคนเข้าไปในบ้าน
เออ
โอเค
พี่ตายแล้วแหละ
ผมหน้า
นั่งไงฮะบอกเลย พี่ไปหาอาร์มดีกว่าอาร์มพี่มาแล้วอ้าวอาร์มตายแล้ว
เชี่ย ไม่แล้วคือแบบมันมีแค่เราสองคนที่ ping สอง
ใช่ใช่ปิง200มีแค่เราสองคน เขินเลยอะครับ เกมแกล้งอะเอาโอ้โห
เนี่ยคือกูยิงก่อนแท้ๆในจอกูนะ
ชื่อจิตระยะด้วยนะ
ไอ้เหี้ยในจอกูยิงก่อนแท
โอ้ ไม่ตายเหอะมันยิงมั่วมาโดนพี่
้
โอ้
ๆเนี่ยกูยิงก่อนแท้
Reload ชิด
ห่วย
อุ๊ย โอเค ระเบิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ให้ตายเหอะพี่ยิงมันไม่โดน
ยิงไม่ได้เลย้
โอ ยโดนระเบิดตาย
อืม
ทำไมเราไม่เจอห้องที่ปิงมันใกล้เคียงกับเราวะ ได้โปรดอย่านี้กันเลย โอ้มันยิงทะลุมาโอ้ โอ้โห
โอ้โห
เราตายด้วยกันอีกแล้ว
มึงชนะไปเลยไหม
เนี่ย <laughs> เราต้องแคมป์ยังไงให้ชนะมันได้วะเนี่ย
แล้วเชื่อป่ะวันนี้ผมเล่นจนผมเวล4เนี่ยผมยังไม่ชนะเลยสักเกมเลย
<laughs> พี่ชนะไป2 เกมแล้ว โอ้ย เฮ้ยมีคนมีเฟรมนอตแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยมีคนได้เฟรมนอตแล้วอิจิระยะ คือพี่สู้ไม่ได้เอ้ยแต่พี่สู้ไม่ได้ทำไมพี่อยู่ที่2วะ what the fuck เพื่อน <laughs> อาร์มพี่อยู่หลังอาร์ม เดี๋ยวพี่นำให้เดี๋ยวพี่นำให้
ก็
อะไรอะ
อ๋อ กูไม่น่าเลี้ยวเลยเหี้ย
เกือบแล้ว เอ้าพี่ลืมว่าตีปกติมันไม่ใช่ปุ่ม E ไอ้บ้ามันปุ่ม V <laughs> ไม่ชินเลยอะ
ไม่ชินเลย ปิง200
น่า
มันอาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้ป่ะเราถึงจะดีขึ้น
โอ้ ไม่ก็คืนเนี้ย
ใช่เพราะว่ามันต้องเป็นแบบเปิดเล่นพร้อมกันก่อน
โอ้ my god โอ้ my god
กูแคมป์อย่างเดียว
เออเข้าหัวเว้ยเอ้ยล็อกตัวละครแล้วพี่
โอ้โห้
โอ ยโดนเข้าหลัง เกมเองมันนะแต่ว่าหาห้องให้มันปิงเข้ากันหน่อยดิ โอ
ลำพังกูปิงเท่ากันกูก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
้ <laughs> เก็บกล่องกระสุนเก็บกล่องกระสุนพี่จะได้ XP ไม่ใช่อะไรหรอก โอ้แล้วอย่างนรกเลย
โยนด้วย
ไม่เป็นไรถือว่ามาเก็บเวลปืน
พ่อ พ่อมึงตาย
นิดๆหน่อย
มันไม่ได้ยิงอะดิมันไม่ได้เก็บเวลปืน
ๆพี่ได้เก็บอยู่พี่ได้เก็บ อาร์มต้องแคมป์แบบปล่อยไปเลยเว้ยแล้วรอให้ศัตรูโผล่มา
ก็พี่ไง
นี่ตายเถอะ โผล่มาเถอะศัตรูอุ้ยนี่ไง เฮ้ย มันหิวไม่สุดอ่ะ โอ้ อุ๊โดนตัน
โอ้มันอยู่ตรงนั้นแล้วเพื่อนกู
จะมีศัตรูโผล่มาไหมนะจากสภาพไม่น่ามีนี่ไง โอ้ยมีคนซ้อนอีกคนหนึ่งซ้อนกันเก่งเหลือเกิน
ป่วย เชื่อปิงมึงเยอะแล้วมันจะชนะกูได้ไอ้ปิงมึงน้อยเออ
เอ้ย โอ้โอ
ไอ้พวกปิง 60มึงทำหน้าที่ดีๆดิ
้ เออ โอ้ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เข้าหัวปะ โอ้ยตะกี้พี่ว่าพี่น่าจะฆ่าได้คนหนึ่งนะ
เฮ้ย
What จริงจังปะเนี่ย ฆ่ามันไม่ตาย what the fuck โอเค headshot
ทำไมพวกมึงขี้เสือก
โอ้ เอาไป
ตอนแรกกูคิดว่ากูเอากูก็ยิงดีเหมือนกันนี่เอาไปเอามาไอ้เหี้ยแม่ง3 คนลุม
<laughs> โอ้แพ้
โอ้ กูจะชนะไหมเนี่ยไอ้สัส
<laughs> ฆ่าไป22ที่3ปิง200ไอ้บ้าอุ้ย เออ ตอนนี้มีอยู่ท่าเดียวไปกัน
มันใช่พี่เหรอ
นี่ไงพี่เห็นปะล่ะอะไรแกหันหลังให้อยู่อะ <laughs> ทีม
นอหมายถึง
MVP ป่ะจะมีใครบ้างเนาะเฮ้ย
ไม่ใช่ผมหรอก
ทีน่าอ๋อไม่ใช่
มันจะใช่ได้ไงผมมีผ้าปิดปาก
ทีน่า อ๋อเฮ้ยทีน่า
เฮ้ย โอ้โหไหนเอ้ยทีหน้าไหวเหี้ยหมดตัวเอง
เฮ้ย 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 โหวตให้ headshot เยอะสุด
เหี้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ
เออเอาวะล่ะธรรมดาที่ไหนครับ
เออกูปิง200นะเอาไม่โหวตกูเลยออกมันเอาเขามัน27อ่ะเนาะ
เออ